อยู่แล้ว แล้วผมก็มีเพื่อนสนิทชื่อโบ๊ทเพราะว่าโบ๊ทเนี่ยอยู่แก๊งเดียวกันกับ Six Person ซึ่ง Six Person ก็จะมีไอชีนไม้คิดเติ้ลดนโบ๊ทต้นอะไรเงี้ยนะครับ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราโดนระบบวากมาเนาะ เราเป็นระบบวากระบบสุดท้ายของมอเกษตร ที่เข้มข้น เสียงประวานมาตกใจทุกทีนะฮะมันมาพร้อมเสียงน้ำนะครับใช่ขอบคุณมากๆนะครับ ก็คือ เราโดนระบบวากมาแบบเต็มรูปแบบนั่นหมายความว่ารุ่นผมอ่ะจะสนิทกับรุ่นพี่มาก สนิทกับรุ่นพี่มากจนแทบจะแบบ คือบางคนก็ไม่เรียกพี่เลยนะเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยนะครับตอนผมอยู่ปีหนึ่งเนี่ยผมจะสนิทกับพี่ปีสองมาก ซึ่ง แก๊ง Six Person ของผมเนี่ยเขาจะเรียกว่าแก๊งสุขภาพดีครับ แก๊งสุขภาพดีคือเลิกเรียนกลับบ้านมีเวลาว่างเข้าฟิตเนส ทำตัวดีมากน่ารักแบบ เป็นผู้ชายอนามัยสำอางและอนามัยผมบอกให้เลย Six Person เนี่ยถูกต้องเลย แต่ก็จะมีไอ้สองหน่อในกลุ่มก็คือโบ๊ทกับผมที่แบบ หุย เลิกเรียนแล้วว่าไอ้ร้านต่างๆที่ตั้งอยู่อ่ะมันคืออะไรอ่ะอยากรู้จังเลยอยากฟังดนตรีจังเลยอะไรเงี้ยชอบฟังดนตรีด้วย ผมกับโบ๊ทก็จะแบบว่าไปรวมกับแก๊งรุ่นพี่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีพี่แบงค์แล้วก็มีพี่อีกหลายๆคนเลยครับ ซึ่งมีพี่นุกับพี่มาร์คด้วย แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีพี่ยูเพราะว่าพี่ยูเขาเรียนภาคปกติเขาจะเรียนภาคเช้าใช่ แต่พี่ยูเนี่ยก็คือเล่นบาส ใช่ แล้วสมัยก่อนผมมีเพื่อนเล่นบาสผมก็เลยรู้จัก กับพี่ยูไปด้วยแต่ผิวเผินเลยครับผิวเผินเลยซึ่งทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ในสาขาของสหกรณ์นะครับ พี่สิงห์เนี่ยอยู่ในสาขาของเกษตร เศรษฐศาสตร์เกษตร ซึ่งจะแยกกันเลยครับ แต่เท่าที่ผมรู้มาคือพี่สิงห์รู้จักกับพี่นุอยู่แล้วแต่ทั้งกับพี่ยูหรือพี่มาร์คพี่แบงค์โบ๊ทเนี่ย ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักแบบแยกเลยไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ การที่ผมทำให้พี่สิงห์ได้รู้จักกับคนในกลุ่มผมคนแรกก็คือพี่แบงค์เพราะว่าไปเจอกันตอนโซตัสซีซั่นแรกพี่แบงค์ขับรถไปรับไปส่งคิดที่กองตลอดนะครับซึ่งซีซั่นแรกก็เลยทำให้พี่สิงห์ได้เจอพี่แบงค์รู้จักกับพี่แบงค์แต่ก็ผิวเผินครับยังไม่ได้แบบถึงขั้นไปไหนด้วยกันตลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับส่วนโบ๊ทเนี่ย รู้จักกับพี่สิงห์เพราะว่า ช่วงนั้นเนี่ยตอนที่สิงห์เริ่มทำงานแล้วเราก็ยังติดเกมกันนะเนาะเราก็จะไปบูสปอร์ตตลอดก็คือร้านเกมที่แบบเราจะไปสิงอยู่ในนั้นน่ะทั้งวันจะสิงอยู่ในนั้นแบบ คือถ้าวันหยุดบางทีก็ไปเล่นนะครับ10 ชั่วโมงเนี่ยเป็นอะไรที่สบายๆสำหรับเรามากมันเป็นแพ็กเกจฮะ10 ชั่วโมง100 บาทเล่นเกมในร้านเกมนะครับเรานั่งถึง10 ชั่วโมงจริงๆนะครับ ซึ่งก็ตอนนั้นน่ะก็เล่นกับพี่สิงห์บ่อยมากแล้วก็วันนั้นโบ๊ทมาเล่นด้วยก็เลยพาโบ๊ทมาเล่นด้วยโบ๊ทได้รู้จักกับพี่สิงห์ครั้งแรกคือเล่นเกม .A2 ซึ่งเล่นไปด้วยกัน 3 คนนะฮะผมโบ๊ทพี่สิงห์เล่นกันไป 3 คนในบูสปอร์ตเล่นไป 14 เกม เกมหนึ่งตกประมาณ 50 นาทีนะครับ เล่นไปทั้งหมด 14 เกม แพ้ทุกเกมไม่ชนะเลยครับ แล้วทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าพี่สิงห์อ่ะเขาเป็นคนซีเรียสและจริงจังกับเรื่องเกมมากๆนะครับ ครั้งแรกที่เจอโบ๊ทไม่ประทับใจแล้ว first impression ไม่มีแล้ว เพราะว่าพาพี่สิงห์แพ้ 14 เกมนะครับ พี่สิงห์สะกิดข้างๆหูคิดว่า เออ ไอคนเนี้ย ทีหลังไม่ต้องพามาแล้วนะ <laughs> ทีหลังไม่ต้องพามาเล่นด้วยแล้วนะ โหแพ้ 14 เกมกูเครียดมาก ก็คือไอ้โบ๊ทนี่เองนะครับ ไอ้โบ๊ทได้เจอครั้งแรกไม่มี first impression กับพี่สิงห์แหละ <laughs> ไม่มีนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้อะไรมากก็แบบนั่นแหละผิวเผินหมดเลยครับ จนได้รู้จักกับเกม ROV นะครับ เกม ROV เนี่ยก็คือเป็นเกมที่ทุกๆคนเล่นเหมือนกันหมด แล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มไลน์ที่พวกคิดอะตอนนั้นยังไม่ได้ชื่อเทเลท็อบบี้ด้วยนะครับ ตอนนั้นคิดรู้สึกว่าเราอยู่กันพี่ยูก็ยังไม่มา ตอนนั้นพี่ยูคือเอาตรงนะพี่ยูติดแฟน พี่ยูหายไปจากพวกเราทุกคนเลยเพราะว่าพี่ยูติดแฟนมากคบกับแฟนมา 8 ปี คือจริงจังจะแต่งงานจะอะไร ซึ่งเราโอเคพี่ยูติดแฟนเรามาเราเข้าใจได้ เพราะว่าเนี่ยรู้จักผิวเผิน แต่พี่แบงค์สนิทเราก็ไม่ได้อะไร จนมีอยู่วันหนึ่งครับ ผมไปตีแบดกับพวกไอ้โบ๊ทเนี่ยแหละ แล้วผมก็เห็นพี่ยูนั่งร้องไห้ นั่งแบบซึมซึมซึ่งเสื่องแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันนานอ่ะ เราก็เลยเดินไปทักพี่ยูว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่เจอกันนานแล้วเป็นไรเนี่ยทำไมไม่ตีแบดไม่ทำอะไร บอกว่าโดนแฟนทิ้งมา เลิกกับแฟน 8 ปี แล้วแบบ passion เขาเยอะมากเขาผิดหวังมากอะไรเงี้ย แล้วแกก็นั่งระบายไปเป็นชั่วโมงเลยนะนั่งระบายเรื่องแฟนอ่ะไปเป็นชั่วโมงไม่ต้องตีแบดเลย แล้วผมเพิ่งมาผมยังไม่ตีแบดคือก็ขอบคุณพาวานด้วยฮะซึ่งแบบไม่ได้บอกไม่ได้ถามเราเลยว่าเราที่ระบายมากูอยากฟังหรือเปล่าด้วยนะ แต่แกก็ระบายแบบระบายออกมาออกมาแล้วก็เราว่าเออเราเห็นใจอ่ะ เพราะว่าชอบคนที่แบบมี passion กับความรักมากๆแบบนี้นะครับ ก็เลยดึงพี่ยูเข้ามาอยู่ด้วย ซึ่งตอนนั้นพี่สิงห์ก็ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มเทเลท็อบบี้นะ ตอนนั้นพี่สิงห์ก็ยังไม่ได้เข้ามา คือพี่ยูเข้ามาก่อน พี่ยูเข้ามาก่อน แล้วเราก็เริ่มเล่นเกมกันไปสักพักหนึ่ง ซึ่งคิดแต่เล่นเกมกับพี่สิงห์อยู่แล้ว แต่เราเล่นกันผ่านคุยแชทไลน์ส่วนตัว เราไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มอะไรกันอะไรเงี้ยครับ แต่รู้สึกมันลำบากอ่ะ คือจะชวนพี่สิงห์มาเล่น แล้วก็ต้องชวนเพื่อนๆอีก 3 คนมาเล่น โบ๊ท พี่ยู พี่แบงค์เนี่ย มันก็ลำบากในการที่ต้องคุยแชทส่วนตัวเสร็จ แล้วก็ต้องชวนเข้ากลุ่มอะไรเงี้ยครับ ซึ่งตอนนั้นก็เกรงใจแก ไม่รู้ว่าแกอยากอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่า แต่ก็ถามแกว่าแบบเออเข้ามา call ในกลุ่มไหม call กลุ่มในไลน์มันสะดวกดีนะอะไรเงี้ย ก็เลยอินไว้พี่สิงห์เข้ามา ซึ่งในเทเลท็อบบี้ก็คือพี่สิงห์เข้ามาเป็นคนสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะ ที่แบบมีพี่ยูเข้ามาก่อน พี่ยูคือจุดเชื่อมของทุกๆคนอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่สิงโตคุยไม่เก่งหรืออะไรแบบนี้ครับ แล้วก็พวกพี่แบงค์ไอ้โบ๊ทพี่มาพี่นุ้อะเขาก็แบบไม่ได้เป็นสาย talkative สุดๆ เหมือนคิดเหมือนพี่ยูอะไรเงี้ยครับ ซึ่งคิดก็จะอยู่กลางๆ ไม่ได้อะไร แต่พี่ยูเนี่ยเขาแบบ คือพี่ยูนี่แบบด้วยความที่พี่ยูอ่ะเขาบอกว่าที่บ้านเขาเขาอยู่กับผู้หญิงหมดเลย คือเขาจะมีภาษาในการแบบจอยแบบ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยดึงเข้ามาแล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้พี่สิงห์ติดพี่ยูมากใช่ติดพี่ยูมากๆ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 เลยมีอะไรก็จะแบบว่าให้พี่ยูมาเป็นตัวกลางในการทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับสนุกมากตลกมากกลุ่มเนี้ยใช่แล้วผมก็ติดพี่ยูบ้างไงทุกคนในกลุ่มจะติดพี่ยูหมดเพราะว่าพี่ยูเขาเป็นคนแบบ พี่ยูไม่ใช่ introvert นะฮะพี่ยูใน extrovert แบบ1,000,000%เลยจะเล่าให้ฟังตอนพิริยาปาร์ตี้อ่ะ แก๊งเทเลท็อบบี้เขาต้องแต่งหน้าใช่ไหมแต่งหน้าเตรียมขึ้นเวทีใช่ไหม แล้วเหมือนกับว่าอันนี้มีคนมาเล่าให้ผมฟังนะผมก็ไม่ได้อยู่ คือด้วยความที่เพื่อนๆทุกๆคนนะเขาไม่ได้เป็นนักแสดง เมื่อทุกคนไม่ได้เป็นนักแสดงเวลาเขาแต่งหน้าทำผมมีคนมาทำผมให้มาแต่งหน้าให้อ่ะเขาก็จะเก่งๆเขินๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ พี่ยูไม่เลยเป็นพี่ยูเป็นคนเดียวที่นั่งคุยจอยเมาส์กับพี่กระเทยนั่งจอยคุยโม้ไปเรื่อยชวนเขาคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ใช่เหรอวะคนอื่นนั่งเงียบกันหมดเลยพี่ยูคือนั่งเมาส์อยู่นั่นอะไรเงี้ยครับแบบตลกอะตลกมากเลยอะพี่ยูโคตรตลกเลยครับ <coughs> แล้วกลายเป็นตอนนี้คือเป็นแก๊งแบบว่ารับงานรีวิวไปแล้ว <laughs> พี่ยูดาราท่านหนึ่งของจริง ใช่คือไม่คือด้วยความที่พอมันเจอระบบวากมาครับคือคนก็อาจจะถาม